เคยคิดเหมือนผมไหมครับว่าออกรถมือ 2 ซื้อรุ่น วีออส ทั้งทีก็ซื้อตัวท็อปไปเลยนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็น วีออส 1.5 High ตัวท็อปสุด คันนี้เลขไมล์เท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่ และผ่อนเท่าไหร่ ไปดูต่อในคลิปเต็มได้เลยครับผม สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับวุฒิเพชรยนต์นะครับ ซึ่งแน่นอนครับมาเจอกับผมก็จะมีการมารีวิวรถมือ 2 สไตล์บ้านๆง่ายๆ เข้าใจง่ายนะครับ แล้ววันนี้เรากำลังอยู่กับเจ้า Toyota Vios 1.5 ตัว High นะครับ คือตัวท็อปสุดของรุ่น Vios เลยนะครับ ตรงนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าราคาป้ายแดงนะครับ ออกห้างมาราคาอยู่ที่ 789,000 บาทเลยนะครับ ส่วนของเราวันนี้นะครับ มีนำเข้ามาให้ลูกค้าได้เลือกรับชมเนี่ย บอกเลยนะครับ ราคาผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับเผื่อบางคนดูคลิปไม่จบนะครับทำงานทำการนะครับ ผมไม่มีเวลาดูนะครับ บอกราคากันก่อนเลย ราคาคันนี้นะบริษัทเราตั้งขายอยู่เพียงแค่ 399,000 บาทนะครับฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 7,000 เท่านั้นคุณผู้ชมครับ ถ้าใครสนใจอยากเป็นเจ้าของนะ รีบมาจัดรีบมาจองได้เลยนะครับผมมีไฟแนนซ์รองรับมากกว่า 10 สถาบัน ใครอยู่ไกลไม่สะดวกมาดูรถด้วยตัวของลูกค้าเองนะครับวิดีโอคอลดูรถกันหน้างานได้นะครับวิดีโอคอลได้เลย หรือจะให้ถ่ายคลิปถ่ายรูปตามสัดส่วนที่ลูกค้าอยากดูได้เลยนะครับพร้อมมีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านท่านนะครับผมอุ่นใจสบายใจได้เลยนะครับวันนี้เดี๋ยวจะพามาดูนะครับทุกซอกทุกมุมของตัวรถคันนี้กันนะครับว่าราคา 399,000 บาทเนี่ยนะครับแล้วก็ที่ผมบอกว่าผ่อนเดือนละประมาณ 7,000 เนี่ยสภาพโครงสร้างและเครื่องยนต์รวมถึงออปชันด้านในนะครับเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมพามาไล่ดูกันเลยคุณผู้ชมครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ก่อนไปดูกันฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้านข้างด้วย มีอะไรให้กดกดให้หมดเลยนะครับผมไปดูกันเลยดีกว่าคุณผู้ชมครับ ตรงนี้นะครับอย่างที่เราทราบกันดีนะว่าตัว Vios Gen 3 เนี่ย นะฮะตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็นตัว Minor Change แบบนี้นะครับ แล้วซึ่งนะครับแน่ ๆ เลยนะครับ ตัวไฟหน้าเนี่ยของเขาก็จะมาเป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับท็อปสุดนะที่นี้ก็คือจะเป็นไฟเนี่ยเขาจะรมดำมาเรียบร้อย นะครับบวกกับมีไฟเป็นโปรเจคเตอร์ทั้งสูงและไฟต่ำเลยนะครับแล้วก็ตัวพวกมีไฟแบบ LED แบบ Light Guiding คาดแบบนี้มาคุณผู้ชมครับ คือมันจะโฉบเฉี่ยวแล้วก็ให้กลิ่นอายของความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับบวกกับมีไฟ Daytime ตรงนี้อีกนะครับเป็น LED เรียงกันตรงนี้นะครับทั้งสองฝากฝั่งตรงนี้เลยนะครับผมแล้วต่อมาครับด้านล่างครับ อันนี้จะมีเฉพาะตัว High นะครับจะเป็นไฟตัดหมอกที่เป็น LED นะครับซึ่งถ้าตัวรุ่นรองนะครับจะเป็นตัวแบบ multi นะครับผมอันนี้คือมีเฉพาะตัวรุ่นท็อปสุดเลย นะครับผมสัดส่วนต่างๆออกมาสวยงามนะครับหน้าตาก็ เดี๋ยวนี้ Toyota ออกแบบมาก็หน้าตาข้างหน้าเนี่ยจะคล้ายๆหมดแล้วไม่ว่าจะตัว Camry หรือว่าอะไรต่างๆนะครับลักษณะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เหมือนกันหมดนะครับส่วนคิ้วสายต่างๆของฝากระโปรงนะครับช่องไฟต่างๆเนี่ยมันต้องเนียนเสมอกันแบบนี้ นะครับไม่ใช่แบบเบียดฝั่งหนึ่ง บี้ฝั่งหนึ่งชิดฝั่งหนึ่งอ้าฝั่งหนึ่งนี่ไม่ใช่นะครับนั้นรถอาจจะเกิดอุบัติเหตุมาได้นะครับอันนั้นคือไม่เดิมนะครับอันนี้คือเดิมจัดๆ 100% เลยนี่ครับรวมถึงพวกเม็ดสีต่างๆมันต้องใสมันต้องคลีนแบบนี้นะครับไม่ใช่มีเป็นผิวแบบเปลือกส้มนะครับไม่ใช่แบบรอยพ่นจากอู่จากอะไรแบบนี้ไม่มีนะครับเราดูได้เลยนะครับตรงนี้ นะครับกันชน แนบเนียนสนิทแบบนี้ครับนะฮะสวยงามเส้นสายต่างๆต้องเนียนเสมอกันแบบนี้ นะครับส่วนล้อแม็ก นะครับผมคันนี้โดดเด่นเป็นสง่ามาพร้อมกับยางกู๊ดเยียร์นะครับคันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าถ้าเป็น Vios ตัว top สุดเนี่ยแม็กลายนี้จะอยู่กับตัว top สุดเท่านั้นนะครับซึ่งรุ่นก่อนหน้านี้จะไม่ใช่แม็กแบบนี้นะครับจะเป็นแม็กธรรมดาขอบ 15 นิ้ว แต่คันนี้นะครับจะเป็นแม็กขอบ 16 นิ้ว นะครับลายมันกับใบพัดแบบนี้เป็นสีเทาตัดหน้าเงาขอบ 16 นะใส่หน้ายางมาจะเป็น 195/50 ขอบ 16 นะครับก็ใหญ่เต็มซุ้มกำลังดีถือว่าอยู่ match และสวยเลยนะครับแม็กเป็นแบบ4รูร้อยด้วยนะครับส่วนเรื่องของระบบเบรกก็ได้ดิสเบรกทั้ง 4 ล้อนะครับ อ่ะไล่กันมาทีละชิ้นทีละสัดส่วน ตัวของกระจกมองข้างนะครับก็เป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็พับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวนะครับแล้วไฟฉุกเฉินมาให้ในตัวเรียบร้อยคิ้วกันศาสตร์นะครับติดตั้งมาตั้งแต่เดิมโรงงานทุกอย่างอย่างแน่นอนนะครับมือจับประตูก็เป็นโครเมียมด้วยนะครับตรงนี้เดี๋ยวพาดูหัวน็อตนะครับทุกบานประตูเลยละกันนะครับ เอาโครงสร้างก่อนนะภายในตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยมาโฟกัสกันนะครับสังเกตได้เลยนะครับตามหัวน็อตต่างๆนี่ครับต่างๆพวกนี้ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นชัดเจนมากน้อยแค่ไหนนะครับ อันนี้เราถ่ายให้ดูแบบนี้เพื่อจะให้เห็นเลยว่ามันเดิม 100% นะครับไม่มีรอยสีรอยพ่นนะครับพลาสติกด้านในนี้ไม่มีรอยโดนพ่นรอยโดนขันรอยโดนแกะใดๆทั้งสิ้นเลย นะครับนี่คือเดิมนะครับรวมถึงฝั่งประตูข้างหลัง นี่ครับเช่นเดียวกันนะครับทั้งหัวน็อตทั้ง4ตัวนะครับผมบนล่างทุกอย่างเดิมแผ่นเพจต่างๆติดครบมาสมบูรณ์เดิมโรงงานเลยนะครับนี่คือ 100% อย่างแน่นอนนะครับต่อมานะครับมาดูด้านหลังประตูหลังกันบ้างนะครับ นี่ นะครับด้านหลังก็เดี๋ยวให้ตากล้องลองมองช้อนขึ้นไปนะครับ ไม่ทราบนะว่าจะเห็นมากน้อยเพียงใดนะครับแต่อยากเห็นชัดเจนกว่านี้ ติดต่อ inbox นะครับหรือว่าโทรเข้ามาดูรถตัวจริงได้เลยนะครับยินดีนะครับหรือว่าใครดูไม่เป็นนะครับดูคลิปนี้ได้เลยนะผมจะสอนดูรถไปด้วยนะครับต่อมานะครับตรงนี้ นะฮะต้องมีรอยสกอตเม็ดอาร์คเดิมๆโรงงานต้องเป็นแบบนี้บวกกับรอยคีบ robot เดิมโรงงานนะครับตรงนี้เขาจะไม่เปื้อนสีนะครับถ้ามีจุดตรงนี้อยู่นะครับให้ความสบายใจเราได้เลยว่ารถคันนี้เดิมอย่างแน่นอน นะฮะ ส่วนโครงสร้างต่างๆเนี่ยเดิมอยู่แล้วแน่นอน 100% เดี๋ยวบางคนไม่เชื่อ แต่อาจจะเปิดให้ดูทั้งหมดไม่ได้นะครับเพราะว่าคลิปมันนานมากๆนะครับอาจจะบางท่านอาจจะต้องกอทิ้งกันไปนะครับในส่วนตรงนี้แต่รับประกันได้เลยว่าเดิม 100% นะครับถ้าไม่เดิมมีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกับสีกอไม้เราซื้อคืนทันที 100% นะครับ อ่ะถัดมาด้านท้ายกันบ้างดีกว่านะครับตากล้องเนี่ยฮะด้านท้ายเนี่ยเราจะได้เห็นกันก่อนเลยว่ามีเซ็นเซอร์มาให้ถึง2จุดด้วยกัน ด้านนี้ แล้วก็ด้านนี้ นะก็ดีครับถอยจอดง่ายนะครับกลางค่ำกลางคืนมองไม่เห็นนะครับไม่ต้องมีเพื่อนมาช่วยดูนะเราถอยจอดคนเดียวได้เลยนะครับมีเซ็นเซอร์มีไว้ถือว่าดีมากนะครับตัวไฮครับมีตัวกล้องมาให้เรียบร้อย นะครับเซ็นเซอร์ไม่ใช่เซ็นเซอร์สิพวกโลโก้ตามจุดโครเมียมต่างๆก็อยู่สวยครบสมบูรณ์นะครับทุกอย่างทั้งหมดแบบนี้ เดี๋ยวผมเปิดข้างในให้ดูเดี๋ยวสักครู่นะล็อก เดี๋ยวดูด้านท้ายกันด้วยครับ ไปกันเรื่อยๆไล่ตั้งแต่หัวน็อตกันก่อนเลยนะครับน็อตแบบนี้นะครับไม่มีรอยจุดถอดรับรอยสีที่เชื่อมที่จุ่มมาไม่มีแตกนะครับอันนี้คือเดิม 100% อย่างแน่นอนนะครับก็ให้ดูกันชัดเจนทั้งสองฝั่งแบบนี้เลย นะครับซ้ายขวาเนี่ยต้องเหมือนกันต้องเดิมแบบนี้ นี่ครับส่วนตรงนี้นะครับ Vios เนี่ยก็จุของได้พอควรเลยนะครับมีถาดรองนะครับตรงรุ่นไว้ให้แล้วของ Vios Gen 3นะครับเปิดออกมานะครับก็จะเจอกับล้อยางอะไหล่ นะครับก็มีมาให้เรียบร้อยนะครับประจงประแจแม่แรงเรามีไว้ให้ครบหมดสมบูรณ์ นะครับแล้วก็ไม่มีรอยเจาะของถังแก๊สด้วยซีลทางมะพร้าวอยู่สวยครบสมบูรณ์นะครับอันนี้ 100% เลย นะฮะ อ่ะจบไปด้านท้ายนะครับ ไฟเบรกดวงที่3อยู่ตรงนี้นะครับของ Vios Gen 3นะครับ ต่อมานะครับสีสันผิวพรรณด้านข้างกันบ้างครับ ใสๆสีเสียงโทนเดียวกันหมด นะฮะไม่มีจุดที่เป็นตัวลักยิ้มใดๆทั้งสิ้นนะครับสีนี่คือ 100% เลย นี่ครับเดี๋ยวต่อมาเรามาว่าที่ด้านในกันบ้างดีกว่าว่าสภาพจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวให้ดูตั้งแต่เบาะหลังกันก่อนเลยนะครับตัวไฮนะครับเบาะจะเป็นเบาะหนังทั้งหมดนะครับเป็นทูโทน สีดำนะครับตัดกับสีแดงแบบนี้นะครับและสภาพเบาะเนี่ยให้กล้องเนี่ยให้คลิปนี้นะครับช่วยประกอบการตัดสินใจได้เลยนะครับว่ามันใหม่สดงดงามขนาดไหนนะครับว่ามันชำรุดขนาดไหนนะครับกล้องวิดีโอมันหลอกกันไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมนะสวยงามแน่นอนดำตัดแดงนะครับรวมถึงพวกฝั่งประตูต่างๆนะครับก็สวยงามนะครับเป็นสีดำตัดกับตัว สีดำเป็นโนแบ็กส่วนด้านหน้าเนี่ยมันจะเป็นดำตัดแดงเลยคุณผู้ชม นะฮะ นี่หล่อนะ นะครับเปิดประตูมองมาเนี่ยรู้เลยว่าเป็นเฉพาะตัวท็อปนะ สวยนะครับแล้วก็น็อตฝั่งประตูนะครับ ฝั่งนี้นะลองให้ตากล้องลองดูได้เลย นะฮะ ฝั่งโน้นกับฝั่งนี้เหมือนกันหมดครับสวยเหมือนกันแน่นอนนะเราเน้นรถโครงสร้างเดิมนะครับซื้อง่ายขายคล่องนะลูกค้านะฮะ นี่ไปขายต่อก็ได้ราคานะครับ ตรงนี้เป็นจุดสำคัญนะครับซื้อรถมือสองนะครับผมต่อมาคุณผู้ชมครับด้านในนะครับเบาะนะครับ คู่หน้าจะทรงเขาจะปั้นมาตรงทรงใหม่ก็จะ ทรงคล้ายๆทรงสปอร์ตแล้ว นะครับแล้วก็ไม่มีคำว่าชำรุดเลยนะครับเบาะตึงๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวต่อมาเดี๋ยวผมเข้าไปนั่งในตัวรถกันดีกว่าเดี๋ยวให้ตากล้องนั่งฝั่งนู้นไหมเนาะเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูกันว่าสภาพ ห้องเครื่องสภาพภายในแล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยสตาร์ทติดง่ายแล้วก็ มีไฟโชว์อะไรใดๆหรือเปล่านะครับ ก็พามาดู กุญแจนะครับเขาจะเป็นแบบ Smart Keyless แบบนี้เลย นะครับกุญแจหล่อๆนะครับสตาร์ทก็ง่ายๆครับเหยียบเบรกกดนะครับมันมี push start แล้วนะครับ ชึ่งเดียวติด นะครับใช้งานง่ายๆ เปิดแอร์หน่อยนะครับร้อนนะฮะ โอ้ลมแรงมากเลยแต่ปรับขึ้นก่อนเดี๋ยวโดนไมค์ นะฮะอ่ะเดี๋ยวเปิดไฟหรี่นิดนึงให้ดูหน้าปัด นะครับคันนี้เป็นหน้าปัดแบบ3หลุมนะครับตัว Gen 3เลขไมล์ 100,000 นะครับผม 4,000 กิโลนะครับเฉลี่ยวันหนึ่งก็ประมาณ 40-50 โลก็อยู่ rate ปกตินะครับไม่ได้มากได้น้อยและก็ไม่ได้อะไรจนเกินไปอยู่ใน rate กลางๆนะครับก็ถือว่าน่าใช้งานสภาพพวงมาลัยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดู นะครับไม่มีคำว่าลอกไม่มีคำว่าร่อนเลยนะครับสีนะเสมอเรียงตัวสวยงามนะครับถ้าบางคนนะครับที่แบบว่าผู้หญิงเนาะทาครีมน้ำหอมมาเนี่ยจับบ่อยๆเนี่ยสีมันจะลอกจะร่อนได้ นะครับแต่คันนี้ก็ให้ดูสภาพโดยรวมเลยนะว่าสวยสดสมบูรณ์อย่างแน่นอน นะครับเป็นตัดกับสีดำเป็น all black ด้วยนะก็จะรับกันหมดเลยนะชุดแต่งต่างๆนะ match เหมือนกันหมด เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับย้ายเพลงย้ายคลื่นต่างๆมีโหมดต่างๆให้เล่นครบถ้วนสมบูรณ์นี่ครับอันนี้คือพวงมาลัยนะครับที่ลูกค้าจะได้ไปนะครับกับราคา rate ประมาณเท่านี้นะครับกับตัวท็อปสุดนะครับต่อมาตรงกลางครับผม ใน จอนะครับมากับจอเดิมแท้โตโยต้านะครับเป็นจอ touch screen นะครับขนาดประมาณ 7 นิ้วนะครับ มาสามารถมีเลือกภาษารองรับ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับผม USB นะครับผม T-Link วิทยุนะครับผมรวมถึงบลูทูธก็มีให้เลือกใช้งานกันด้วยนะครับใช้งานได้หมดปกตินะจอทัชสกรีนก็ลื่นๆนะฮะนี่หน้าจอก็สวยงามแบบนี้ด้านข้างมองมานะครับจะมีสัญลักษณ์นะครับ USB แล้วก็ AUX นะครับไว้ ฟังเพลงนะครับ หรือว่าเสียบ แฟลชไดรฟ์ฟังเพลงในส่วนอื่นๆเพิ่มเติมที่เราได้โหลดมานะครับ เนาะประมาณนี้ ส่วนช่องแอร์ต่างๆนะครับ ก็เป็นพลาสติกที่ยังไม่เกิดความล้าเลยนะครับ ปกติรถมือสองเราเจอตรงนี้จะล้าตกนะดันขึ้นไม่ได้ต้องหาอะไรมาค้ำมายันนะครับ อันนี้คือไม่มีความรั่วช้ำในส่วนตรงนี้เลย นะครับส่วนตรงนี้เป็นโลโก้นะของก้าวไกลไม่ใช่ไม่ใช่นะหยอกเล่นนะตอนนี้ตัวไฟผ่าหมากนะครับ ผมนะสัญลักษณ์ประมาณนี้ ส่วนเรื่องของระบบแอร์นะครับคันนี้ก็ได้มาเป็นแบบแอร์ดิจิตอลนะครับออโต้ นะฮะคิดไม่ออกกดออโต้ก็ได้จบนะครับ แต่อย่างผมขี้ร้อนนะ ปรับไปเลยสุดๆครับ ของมันมีให้ใช้นะรถเราใช้ไปเถอะนะฮะพังก็แค่ซ่อมนะ แต่ของ Toyota เนี่ย มันทนนะใช้งานกันเถอะยาวๆ ไม่ต้องกังวลนะเรื่องตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ก็ตกแต่งเป็นสีดำ piano black นะครับผมสวยงามนะ หรือว่าพูดง่ายๆคือเป็นสีดำเงานั่นแหละนะครับไม่ต้องมาเป็นโนมง piano black หรอกบางท่านนะครับอาจจะฟังไม่เข้าใจนะ เราเน้นบ้านๆดีกว่า นะครับในส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็น power outlet นะครับ 12 โวลต์นะ Toyota เขาจะให้มาอยู่ที่ 120 วัตต์นะครับ ไว้เสียบจุด กล้องหน้าหรือว่าอะไรอื่นๆเพิ่มเติมเครื่องใช้ไฟฟ้าในรถ 12 โวลต์นะครับ ประมาณนี้ ส่วนเรื่องของระบบเกียร์นะครับ ไล่สภาพภายนอกให้ดูก่อนนะครับ เป็นสีดำเงานะหรือว่าดำ piano black นี่แหละนะครับ สวยงามนะครับ หัวกงหัวเกียร์นะต่างๆนะครับ ก็ เหมือนกัน นะครับ เป็นสีดำเงานะ ตรงนี้เป็นหนังนะครับ ส่วนเรื่องของระบบเกียร์เนี่ยโตโยต้าเนาะจะเป็นขั้นบันไดนะครับ แล้วก็จะเป็นเกียร์แบบ CVT 7 speed นะครับ มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็เปลี่ยนเกียร์เนียนๆนะครับ เป็นเสียงเดียวนะครับ ใช้งานเนี่ยผู้หญิงน่าจะชอบนะครับ ส่วนตรงกลางนะครับ สภาพโดยรวมสวยไม่ช้ำเลยนะครับ อันนี้คือดีมากๆนะครับ เบรกมือเป็นแบบก้านยก นะครับ เหมือนเดิมนี่นะครับ อยู่คู่คนไทยมานานต้องอย่างนี้ดีกว่านะครับพักแขนมีมาวางแก้วน้ำมีมานะครับ เก็บของกระจุกกระจิกนู่นนี่นั่นได้นะครับ เผื่อไว้ซ่อนเงินนะครับพ่อบ้านทั้งหลายนะครับ ตรงนี้นะก็ซ่อนได้นะครับ ต่อมาเดี๋ยวพาดู คอนโซลด้านหน้านิดนึงดีกว่านะครับ เดี๋ยวดูสิ เริ่ม รถเป็นยังไงบ้างนะครับ โอ้คันนี้รถเป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับ เป็นรถใช้ในหน่วยงานของบริษัทนะ อันนี้เปิดให้ดูได้นะ ไม่ได้ชื่อบุคคลนะครับ จะได้ไม่ต้องโดน ผิดพรบคอมพิวเตอร์นะฮะก็คันนี้นะครับ บริษัทนะครับ ตึ๊ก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 ให้กล้องอ่านเอาดูเราเอาละกันนะครับรถมือเดียวป้ายแดงแน่นอนนะครับ ก็ประวัติดีอย่างเงี้ยรถหน่วยงานมันประวัติศูนย์ นะครับ ก็มีการเข้าสู่เช็คระยะทุก10,000 กิโลอยู่แล้วนะครับ รถประจำบริษัทนะครับ ก็มั่นใจสบายใจได้เลยนะครับรีโมทอยู่ครบนะครับ มีถุงพลาสติกหุ้มนะครับปกติเลยนะครับ ตรงนี้ มีมานะก็เอาไปใช้งานกันนะครับ ส่วนเรื่องของพลาสติกด้านหน้านะครับคอนโซล สวยงามครับไม่ช้ำไม่ชำรุดเลยนะฮะ เป็นสีดำนะครับถ้าจอดตากแดดนานๆตรงนี้จะซีดนะครับผมที่เราเคยเห็นกันแต่อันนี้นะครับดูจากสภาพโดยรวมแล้วถือว่าเจ้า บริษัทเก่าก็ น่าจะมีที่จอดที่ค่อนข้างโอเคนะครับไม่มีแดดเลียโดนถึงตรงนี้อย่างแน่นอนนะครับดูได้เลยนะครับอันนี้ไม่ได้ทาน้ำยานะเนี่ยถ้าทาน้ำยามันจะลื่นนะมันจะมันติดนิ้วมันจะเป็นเงาๆนะนี่เป็นสีแบบด้านๆนะนี่คือสีเดิมของเขานี่ครับอันนี้ก็คือข้อดีนะครับที่อยากจะให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับอันนี้ก็คือ ประมาณส่วนหนึ่งที่อยากจะให้รับชมมันไปนะครับเดี๋ยวพาไปดูสภาพห้องเครื่องกันบ้างดีกว่านะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ ไปดูกัน นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะเช่นเดิมนะไม่หยุดคลิปนะครับแล้วก็ไม่ดับเครื่องยนต์แล้วก็เปิดแอร์ไว้แบบนี้เพื่อที่จะให้ลูกค้าได้รับชมว่าสภาพห้องเครื่องเนี่ย นะครับถ้าเราเปิดแอร์ถ้าเครื่องมันมีการสั่นสะดุดสวิงเนี่ยจะได้รู้กันไปเลยนะครับเรียวๆอยู่แล้วเรานะครับ บ้านๆนะฮะ ไล่ตั้งแต่โครงสร้างกันก่อนนะครับ เดิม 100% แน่นอนนะครับใครดูรถเป็นนะมองมาได้เลยนะครับ เป็นสีของตัวรถจะเป็นสีบรอนซ์นะครับไม่โดนเลกเกอร์ 2K นะไม่มีการพ่นใหม่อย่างแน่นอนนี่เดิมนะครับ ส่วนตรงนี้ปั๊มเดิมแท้โตโยต้า นะฮะฉนวนกันความร้อนเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะตรงนี้นะฮะส่วนตรงนี้นะครับน็อต นะครับไม่ถอดไม่ขยับเลยนะครับเดิมโครงสร้างด้านข้างอะไรต่างๆนะครับ เบ้าหัวโช้คมอกอยู่สวยครบสมบูรณ์นะดูมาเลยคุณผู้ชมครับ ไล่มาเลยนะคานด้านหน้านะน็อตไม่ถอดนะต่างๆคือสวยสมบูรณ์ไหมก็ลองรับชมด้วยเลยนะครับจากสายตาที่ผมมองมา ไม่มีจุดไหนที่ขยับของน็อตเลยนะครับเดิม 100% คันนี้ นะฮะแบตเตอรี่ได้ 3K ไปแบตแห้งนะครับทนทานแน่นอนแบตมียี่ห้อด้วยนะครับเครื่องยนต์ 2NR ฝาขาวนะครับ 1,500 cc นะครับประมาณ90 กว่าม้านะฮะประมาณนี้ นะฮะถ้ารถเครื่องดีอยู่ นะสตาร์ทเครื่องแบบนี้ดึงก้านน้ำมันเครื่องมาเนี่ยต้องไม่มีควันไม่มีไอแบบนี้ อันนี้คือผม test ให้ดูเลยนะครับแต่ถ้าเครื่องที่ว่ามันมีการแบบหลวมมาและนู่นนี่นั่นมาจะมีควันมีไอน้ำมัน กระฉอกหรือว่ามีควันสวนขึ้นมานะครับอันนี้ก็คือสภาพห้องเครื่องนะครับที่อยากให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าใครดูรถไม่เป็นดูคลิปนี้ได้ความรู้นะครับผมบอกหมดเลยนะครับไม่ได้เน้นขายจนเกินไปผมเน้นบอกกล่าว เนาะพูดคุยกันนะทำความรู้จักกันไปนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตสรุปแล้วกันหากใครสนใจคันนี้อยู่นะครับคอนเซปต์ก็คือรถเดิม น็อตไม่ขยับประวัติศูนย์นะครับถ้าอยากได้แบบนี้เอาไว้ใช้งานนะครับมีแหล่งที่มาที่ไปชัดเจนนะครับเปิดให้เห็นกันให้เคลียร์กันแบบนี้เลยก็ติดต่อหาผมเข้ามาได้เลยนะครับที่วุฒิเพชรยนต์เบอร์โทรขึ้นไว้ให้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับย้ำเบอร์โทรอีกครั้งครับ 0910272415 เบอร์โทรนี้สามารถโทรเข้ามาได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาเบอร์โทรด้านล่างก็ได้นะครับคันนี้เป็น วีออส ตัว top สุด 1.5 ตัว High นะครับปี 2019 นะครับเลขไมล์แค่แสนเดียวนะครับกับราคา 399,000 บาทเท่านั้นเองนะครับคุ้มมากๆนะกับประวัติที่ลูกค้าได้ไปนะครับ และผ่อนแค่เดือนละประมาณ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองตลอดอายุสัญญาอยากได้รุ่นนี้ไว้เป็นเจ้าของติดต่อหาพวกผมมาได้เลยนะครับเบอร์โทรขึ้นไว้แล้ววันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปอาจจะนานเกินไปเดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะเบื่อผมกันได้นะครับแล้วคลิปหน้าอยากจะดูรุ่นไหนนะครับคอมเมนต์ก็มาเข้ามากันก็ได้นะครับเดี๋ยวมารีวิวแบบนี้ให้รับชมกันนะครับถ้าชอบถ้าโดนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ